ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เออได้คือนั่นคือแล้วแต่สิขอได้
ตอนนี้ลุงช่างนะคะก็
เออแล้วแต่สิขอได้
เออรายได้รายได้มันสิมีแต่ว่า
มาเยี่ยม เอ่อเยียนนะคะลุง
แต่ได้ขอได้ กันขอบ่ได้ห้าล้างมือก็รับเอา
เอ่อ อดีตกำนันนะคะเพิ่นเกษียณเนาะนะคะเพิ่นก็พามาเยี่ยมบ้านนะคะ
ชะตากรรมเดียวกันนี่แหละ
อันนี้เหมือนลุงพลเลยครับเหมือนลุงเลย
เออ อันรายได้อันอันมือละสิบบาทเก้าบาท ห้าล้างมือกันขอบ่ได้ก็ร้อยเอา
เฮ็ดยังไงน่ะ ต้นยังไงเขา
ลอยลอยเอาเหมือนลุงเลยลอยเอานี่
ที่มา ที่มาของรายได้วะ
อ้าวมันมีคลิปโอดท้ายไว้แล้วเนาะตัดเอา
ก็เลยเห็นพ่อใหญ่
อันนี้อันนี้จะขอบอกแล้วครับอันสองคนนี้
ลงท่าน เพิ่นสิพากินนอนยังไม่ได้
บ่แม่นเจ้าของเงินนะครับ เพิ่นดูแลเพิ่นเป็นผู้ดูแลคือ
ส่วน
โอ้นะดูบ้านเพิ่นนะ
สองคนนี้เป็นเจ้าของเงินนะครับ อันนี้
ผมเอาไปกินเนี่ย
สวยงามนะคะจากธรรมชาติ
ผมอยากให้พาผมสิพาไปเก็บเอาตรงนี้อยู่หลังบ้านนี่ไหม
ป้าดดู
บอกว่ามันมันถึง
ย่า
ให้ไปเก็บเอาอันนี้มันเป็นอันนั้นจ้ะอันนี้มันเป็นสิไปวัด
สวยเนาะ ดูสวนเพิ่นสิ โอ
เพิ่นจะเอาไป้วัด
มามา
ผักขะแยงผักขะแยง
ให้ไปเก็บเอาแม่
ว่าท่านในโม่อยู่
บ่แม่นมันจังสิแซ่บ
อืม
มันได้อรรถรสตัว
ผมหลับไอ้
มันจะได้อรรถรส
เพิ่นจะเอาไปกินกับลาบเป็ดผมลาบเป็ดไปอยู่เพื่อน
อยากกินใช่ไหมล่ะเขาบอกให้ไปเก็บเองเลย
มาคนนี้พาไปเก็บ
เอาไปแล้ว
มันบ่ได้ยากนี่เลย
ไปไปไปเก็บไปเก็บ
เอา
เอาเอาเอา
ไปกินกับอันนี้บอกกินไอ้
เอา
ลาบ
ใจเรารับเป็ดป่ะ
ไป ไป
ลาบเป็ดลาบปลาอยู่เพื่อน
ไปโอ้ลุงช่าง
อ้ำมาบอกอ้ำ
ไปตัดเองเลยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มาจะโดนแล้วบ่จ้ะ มา
อันนี้ก็กินกับลาบเป็ดได้
ไอ้เฮ็ดลงท่านอยู่
ผักผักขะแยงกับผักอีตูเนาะ
นะนี่
ค่ะค่ะอยู่หลังบ้านจ้ะ
แม่แม่เคยกินมาใบนี่นะ
กินได้บ่จ้ะ
ได้ก็ไปสุดกินได้ครับ
อืม
แต่
ว่าไป
เก็บแม่เก็บไปกินแม่
เฮ้ย
ว่าไปเก็บไปกิน
เก็บไปกิน
โอ้
กินกับตำ
ลุง
เก็บไปกินเนี่ยเจ้าก็กินไปทั่วเนาะ
หุงได้ดิ แม่มันกินได้นะนี่มันกินกับตำหุงได้นี่
<laughs> ดูบรรยากาศนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
ย่าทอดอยู่นี่นะก่อน
สวนบ้าน
กินได้แม่
เอ่ออดีตนะกำนันเนาะ นะสวยงามนะคะ สวยงามมาก นะบ้าน โอ้ยนะ
อันอันนี้ต้องกินรากครับลุงต้องกินราก
วัน วันนี้มาพามาดูคฤหาสน์ห้าร้อยล้านที่ผมทำไว้
เอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปาดย่า ดอกสวยมาก ย่าดู ปาดดอกงาม
ลีลาวดีมันหรือดอกอะไร
อืม
เอิ้นมาดอกอะไรเนี่ย อ่ะอันนี้มาเลย
อ่ะสุดตื่นเต้นนะ ย่า ย่าดู
โอ้ดอก
ลุงลุงนี่
โอ้
โอ้ย
สบายสบาย
ลุงนี่นี่นี่
อันอันนี้ก็กินได้เนี่ยพูดถึงเนี่ย
<laughs>
แม่เคยกินป่ะนี่
กินได้อีกป่ะจ้ะ
อ่ะ
เอามีเจ้าของ
โอ้ย กินจริงเลย
เอากินได้
กินโอ้กินแบบนี้ติถึงบ่เฒ่าบ่แก่
เออ
จริงๆแม่เนี่ยถ้าเกิดจะผสมพันธุ์เนี่ย
เอาแต่
เออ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 
ถ้าเกิดเราจะผสมเกสร
กินแต่ดอกไม้บ่ลุงจังบ่เฒ่า
อืม อ๋อผสมพันธุ์ <laughs> ผสมพันธุ์
นี่ไงนี่นี่นี่ถ้ามันนี่นี่นี่
เออ
เขาเกสร
ผสมพันธุ์แต่ผสมพันธุ์กันเลย
ใช่นี่นี่ ตัวผู้ตัวเมียจะเกาะกันงี้
เออ ลุงจะหาไปถึงไหน
อันนี้ผสมเกสรจริง
อ๋อ
นี่ไง
อ๋ออ๋อ
กินแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
ลุงนี่ดอกอะไรลุงนี่ดอกอะไร
มันหวานแม่มา เดี๋ยวแม่แม่บอกเคยกินบ่
อืม
บ่เคยกินจ้ะ
แสดงว่าแม่บอก
ค่ะ
แม่ก็บ่เคยกินนี่ดี
อ๋อลองเบิ่ง
โอ้ กินได้เนาะ
กินได้ครับ
จ้ะ
กินตรงมันน้ำมันจะหวาน
โอ้ ลุงนี่ดอกอะไรลุงคะนี่ดอกอะไรนี่
มันจะหวานดอกสบาย
นี่
นอนหลับดีแม่นบ่
บ่เป็นอย่างแม่
ดอกอีกอย่างเลยเนี่ย
เดี๋ยวสักพักเข้าโรงพยาบาล
อืม โอ้อันนี้อันนี้ต้นแก้วเปล่าคะแม่อืม
แก้ว ดอกแก้ว
มันกินได้นะแม่นะ
ดอกแก้วเนาะ
เอากินดอกเกสรมัน
ใบนี้ไงกินกับลาบลุงนี่
โอ้ลุงนี่
โอ้ยไอ้นี่มันต้นไม้ประดับอันนี้นะ
ใบอะไร
กินได้
ก็เรียกอะไรนะ
ย่า
ไอ้มืดรู้จักอยู่
นึกว่าลุงจะพากินต้นเลยนะเนี่ย
เขาเรียกต้นไม้สนอะไรที่ว่าเป็นประดับอันนี้กินได้
อืม
ไม่ใช่สน
ให้ลุงกิน
ใบมะกรูดกินได้นะใบมะกรูด
เอาลุง กินได้ลุงเอามามาอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาล้อมมาเลยล้อมเลย
เออเออ
เอากินได้นะนี่ทิศมันทำลาบเป็ดไม่ใช่พิษทิศ
อ่ะ เออ
เอาได้หรือเปล่าใบมะกรูด นี่นี่นี่ใบสดๆเลยนี่ อันนี้ก็กินได้ครับนี่
มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ว่าซั่นเอ้า
อืม เออเพิ่นเพิ่นจัดสวนได้น่าอยู่เนาะ ดูนะบ้านโอ้สวยงามร่มรื่น ดูพื้นที่นะคะ
นี่เนี่ยเราต้องเอาแบบนี้ไปตากยาชิ ถ้าอีตูแท้แท้เลย
อืม
หอม
โอ้นี่ผักขะแยง
แม่ได้กระเจียวนะยัง เจียวหวานแม่ได้ยัง กระเจียวหวานเพชรเพชรอะไรน่ะ
ไปเจียวหวานตัวนี้เดี๋ยวจะไปเก็บให้ทางคุณนี่
แม่ได้เนาะ
อ่าดูผักขะแยง
พออยู่อยู่บ้านผมมีอยู่นะผมเอามาฝาก
อ้าวของแท้ของแท้ โอ
อ่าเดี๋ยวผม้มาฝากเดี๋ยวผมมาฝาก
ป่ะอันนี้ของแท้เลยย่า นี่ผักขะแยงเต็มเลยครับพี่น้อง
เก็บเอา
นี่นะฮะดู
ครับ
นี่เก็บเอา
ปาด
เพิ่นลกหญ้าไว้ขาแล้ว
โอ้โหผักขะแยงเต็มเลยนะทุกคน
จะวัดต้น
ยาชี
เก็บเอาเจ้าปะเนี่ย
ยาชี มานี่
มามาเบิ่งผักกันแย่งมาผักกันแย่งเอาบอกงามๆเอา
ปาด
เอาเก็บเก็บเอากินลาบเป็ด
บอกมันหนาๆเพีย
พี่แหม่บอกมันหนาๆพี่แหม่จ่ายชิ
อืม อืม โอ้ยหอมเนาะ
เพิ่นอ้อมเอาทงหน้าด้วยดูสิเนี่ย
เดี๋ยวเราเก็บไปกินกับน้ำพริกเนาะ
เก้าเป็นทงหน้าเป็นบ่พ่อ
เกิดธรรมชาตินะครับ
อืม
เกิดธรรมชาติบ่บ่ได้เอานำ
อ่าลุง
มันมันเกิดมันก็เลยรอบ
ลุงเก็บผักกระแยงแล้วตอนนี้
เอากันดี
มันก็มีใบกลมกับใบ ยาวสัน
มันขึ้นไอ้ขึ้นอยู่กับความไอ้อุดมสมบูรณ์ของมัน เขาเจ้าก็กำเป็นกำแล้ว กำพวด
โอ้
โอ้ยตัวนี้หอมกว่าพ่อ
ยหอมหอมหอม
เออ
นี่ตัวนี้หอมกว่า
มันสายพันธุ์ดี
ใบกลมเนี่ย ถ้าถ้าให้ผมไม่เลือกผักขะแยงผมจะเลือกแบบนี้มันจะ
ตัวตัวนี้ไม่ใช่นะเนี่ย
อันนี้หอมมากใบนี้หอมมากเลย
ใบ ต่างกัน นี่ไป
อ๋อซ้ายซ้ายกับขวานี่ไม่เหมือนกัน
แต่อันนี้ไม่ค่อยหอม
เพิ่นทายหลายเด้เพิ่นไปทายอยู่วัดเด้
นี่หอม
ไม่ใช่ดักเนี่ย
เล่าอัน ไอ้เอฟซีเล่าหลายเด้อนะหาพันกว่าคนหมดเด้อนะ
นี่ฮะนะฮะเป็น
เห็นนี่แล้ว
โอ้ย
ธรรมชาติเลยนะเอฟซี
ผมกับว่าอยู่เดี๋ยว
ฝากติดตามด้วยนะ
เนี่ย
ผมผมผม
ครับมนโอมนะครับ
ผมเห็นเลี้ยวผมเห็นช่องเพิ่นเฮ็ดเลี้ยวนะเฟซบุ๊กอ่ะ
เออเรียวเด้อ
ผมเห็นเพิ่นไล่สดพร้อมหมดเด้แม่น่ะ
เออ
เนี่ยอันนี้หอมมากเลยนี่
อันเอฟซีเล่าหลายเด้อ
เนี่ยอันนี้หอมมากเลย
คนติดตามหลายไปได้แล้วเลี้ยว
เนี่ย
โอ้ยบ่ได้ดอกจ้า เฮ็ดเล่นไปสละจ้า
ไม่มันมันมีอยู่สองแบบเลย
คือ
บ่มีมือเลย
คือเฮาเน้นเน้นว่าใส่สารเคมีนะครับ
เออเนี่ยอันนี้หอมมากแต่อันนี้ไม่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
มันก็เลย มันก็เลยยั่ง ยาฆ่าหญ้าที่บ่ให้ใกล้ถ้าไม่โดนยาฆ่าหญ้าคือตายเบิด
เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยหอมแต่อันนี้หอมจริงๆอืม
มันสิอ่อนแอ นี่ครับมันจะเกิดธรรมชาติมันเด้
นี่ไง นี่ เอฟ ซี เนี่ย ป๊าดเนี่ย อืม
ครับ
มาเด้อครับเด้อมากินนั่นก๋วยเตี๋ยวลุงพ่นมืออื่น
กินกัน
สิบ่ได้เขียดโม่สุกอยู่นี่จังว่าเนาะ
นะครับ
ฮะ มันสิบ่มีกบจำศีลจักโตไว้แถวนี้เนาะ
หลายโอ้ยเนาะ คันฝนตกนี่ห้องสวดสวดนี่เขียดโม่เลย
เดี๋ยวถ้านอนนี่มือแรงมาไต่เอารถ
มาที่นอนนี่แล้วแต่แรงคนมานอนนะ
โอ้ย
อะ
มือแรงมานอนเฮือนนี่พอเดี๋ยวมามามา
อืม
เอาละพอแล้วซ้ำนี่นะ
ไต่เอารถ
เออ
กินบ่หมด
เออ
เอาเด้อเด้อเอาเอาไปต้อนพี่น้องเขานำ
ปาดคนละกรรมคนละกรรมนั่นน่ะ
เอาไว้ให้มัน
<chuckles>
มีดอกคนนี้ก็พอ
อืม
ให้มันมีดอกคนนี้ละเอาไว้เอาไว้นั่นต่างแห่งไว้ใส่มกหน่อไม้ไว้กินยำยำอื่นก็ได้
ไม่ สสมัยแต่ก่อนแม่แกงใส่เผือก
แต่ลุงป้าป้ายังมาไม่ทันลุงเก่งเยอะ
แม่ให้ลงท่าน
แกงใส่เผือกแซ่บ
แม่บ่เฮ็ดเพราะ
อืม
คนถือเด็กว่าบ่อยาก
ว่าแม่มีงาน
ใส่เผือกใส่ปลาสมัยแต่ก่อน
มาไก่คนบ่อัน
แซ่บหลาย
มีแต่เฮ็ดน้ำ
ถือเลข
คนคนถึงเลขบ่ยอมลงมาน้ำมูพุ่น
ขายค่ะ
อะ
บ่ย่านก็ว่าน
ป้าแตน
ทึก ทึก
หา
ห้าใบ
ทึกทึกเลขท้าย
ใบมันเนี่ย
โศกตัวนี้โอ้มาวัดนี่โศกรถเนาะ
ทึกเลขท้ายค่ะศูนย์ศูนย์แปด
เป็นตะมาอยู่มา
อ๋อ
แต่ว่าใจง่ายๆเด้
ใจง่ายเป็นตา
เออผมส่วนนะลุงไปให้ลงท่านบ้านผมอะไปท่านมา
อัน
เออนั่น
มังฮุงฮอลแลนด์น่ะสุกแล้วตัวยาชีฮอลแลนด์น่ะนะเอาไปบ่มเอาน่ะ
มาโลด
อันเด้เนี่ย
หลาย
<chuckles>
นี่
เอาไปบ่มกินสุกนั่นน่ะ
โอ้ยบักฮุงอยู่ไปเอาอยู่เฮือนพญาทนน่ะกะลายอยู่ข้างฟ้า
เออ
จ้าแม่นอยู่อยู่เฮียนเดทนกับแซ่บคือกัน
แม่ ต้นต้นมะพร้าวน่ะอย่าอย่าไปตัดงามันเด้อ
นั่นบอกพ่อ บอกพ่อแม่บอกว่าขึ้นไปเหยียบไป
เพื่อนนี่ต้องบ่ได้ครับ
โอ้แม่นนี่บ่เป็นเนาะ
เหยียบเพิ่นก็บ่เหยียบ
ต้นนี้ถ้าตัดตัดถ้าตัดงาปุ๊บบ่ออกมาให้กินจังซี่
นั่น นั่นน่ะเพิ่นนี่ตั้งแต่ตัด
เพิ่นหวงกินตัวพ่อ
สิแม่นสิแม่นสิแม่น
พ่อแห้งมา
เพิ่นตัดพ่อหยังอยากให้มันเปลี่ยนเพิ่นนี่ก็อยากให้มัน
อะนะ
พ่อครับ
เปลี่ยน บอกเพิ่นแน่แม่บอกเพิ่นบ่ฟัง
เที่ยงละผมขึ้นจบเลยบัดนี้
<chuckles>
เกียร์ใส่รถไปหลวงพ่ออยู่วัด
หาเพิ่นฟัง
พ่อพ่อถ้าต้องปั๊บมันจะบ่
เพิ่นมักตัดเพิ่นมัก
มือบอลเท่าละเต้
แม่นคนส่วนมากเพิ่นจะตัดออกแล้วมันสิใหญ่สูง
โอ้โห บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อืม ผักอีตู อะ อืม ตะไคร้ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ก็พา เอฟ ซี ทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศบ้านอดีตนะ ท่านกำนันเนาะ นะคะ สวยงามนะคะ อ่า มาเยี่ยมชม เพิ่นก็เรียนเชิญลุงป้า YouTube นะคะ มาเยี่ยมชมที่บ้านเนาะนะคะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดี